คำแนะนำในการเก็บตัวอย่างเซลล์กระพุ้งแก้มด้วยตัวเอง การเตรียมตัวก่อนการเก็บตัวอย่างเซลล์กระพุ้งแก้ม ควรล้างมือให้สะอาดเพื่อป้องกันการปนเปื้อน กรุณางดรับประทานอาหาร การดื่มน้ำ ยกเว้นน้ำเปล่า การเคี้ยวหมากฝรั่ง การสูบบุหรี่ หรือบุหรี่ไฟฟ้า การแปรงฟัน เป็นระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ก่อนการเก็บตัวอย่างเซลล์กระพุ้งแก้ม อมไม้พันสำลีเป็นระยะเวลา สิบ วินาที เพื่อให้สำลีชุ่มชื้น ขูดและหมุนไม้พันสำลีที่กระพุ้งแก้มข้างขวา ตำแหน่งบน สิบ ครั้ง ขูดและหมุนไม้พันสำลีที่กระพุ้งแก้มข้างขวา ตำแหน่งกลาง สิบ ครั้ง ขูดและหมุนไม้พันสำลีที่กระพุ้งแก้มข้างขวา ตำแหน่งล่าง สิบ ครั้ง ขูดและหมุนไม้พันสำลีที่กระพุ้งแก้มข้างซ้าย ตำแหน่งบน สิบ ครั้ง ขูดและหมุนไม้พันสำลีที่กระพุ้งแก้มข้างซ้าย ตำแหน่งกลาง สิบ ครั้ง ขูดและหมุนไม้พันสำลีที่กระพุ้งแก้มข้างซ้าย ตำแหน่งล่าง สิบ ครั้ง จุ่มน้ำยาและหักปลายไม้พันสำลีในหลอดเก็บตัวอย่าง ปิดฝาให้แน่น เขย่าเบาๆ ให้น้ำยาสัมผัสกับสำลีประมาณ สิบ ครั้ง ก่อนนำส่งชุดเก็บตัวอย่างให้เภสัชกร ล้างมือให้สะอาดอีกครั้ง หลังจากเก็บตัวอย่างเสร็จสิ้น